สบายดีสบายดีมาทุกคนเลยเนาะมื้อนี้มาอยู่กับรถที่ช่องน้อง Lodjana Longxan อีกแล้วเนาะทุกคนมาเจอกันยามเช้าๆแล้วก็ยามช่วงฝนตกเนาะทุกคน อยู่ที่ล้องซานฝนตกสองมื้อสองคืนแล้วทุกคนเอ้ยฟ้าน้ำสิท่วมแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองแล้วเนี่ยยังบ่มีท่าทีว่าจะเซาเลย ตอนนี้น้องรถกาได้มาอยู่เฮือนหลังเก่าเนาะว่าจะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่ายามฝนตกน้ำขึ้นนี้น้ำซานขึ้นหลายปานใดเนาะอันนี้ก็น้ำกำลังขึ้นเนาะ ซึ่งแต่ละปีนี่ก็น้ำอาจจะขึ้นแล้วก็อาจจะท่วมนาเนาะปีนี้ก็น้องรถก็มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าทุกคนอาจจะยังบ่เคยเห็นเนาะคือปีนี้ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นหลายปานใดถ้าฝนตกยังบ่เซาอีกมื้อหนึ่งสองมื้อนี้อาจจะท่วมได้เนาะซึ่งมันเคยมีเทื่อหนึ่งปีหนึ่งเนาะที่เคยท่วมท่วมบ้านเนาะตอนนี้ฝนก็ยังรินอยู่นี่ ทุกคนเบิ่งน้ำขึ้นหลายปานนี้เด้อขนาดสองมื้อได้นี่ทุกคน ยังหลายปานนี้เนาะ อันนี้แม่นถ่ายจากอยู่ศาลน้องรถเนาะ อันนี้ก็ไปทางวัด ทางนี้ก็ขึ้นไปถึงเนาะ ทุกคนสังเกตเบิ่งน้ำลายแห้งน้ำน้ำใหญ่เนาะ เดี๋ยวน้องรถจะพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ทางลุ่มบ่ฮู้ว่ามันจะท่วมนาของน้องรถที่ปลูกหญ้าหั่นล่ะบ่เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยน้องรถจะพาทุกคนไปเบิ่งเด้อ อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งยามยามมันขึ้นเนาะ อันนี้ก็ถ่ายจากหน้าเฮือนน้องรถไปเลย ซึ่งเป็นตาย้านเนาะทุกคนน้ำลายแห้ง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ทางลุ่มกันเลยว่ามันขึ้นหลายส่ำใดแล้วเนาะ เพราะว่าตอนที่เคยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหั้นแม่นน้ำน้อยเดียว แต่ว่าฝนตกสองสามมื้อแล้วมันเฮ็ดให้ฝนบ่หยุดเซาเนาะทุกคน แล้วก็น้ำก็ขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่ลุ่มกันเลยเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศจากฝนตกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งอยู่แคมป์น้ำซานเลยอ้าทุกคนน้ำขึ้นแห้งขนาดเลย คือแต่ละปีเนาะน้ำขึ้นจังซี่แล้วสิพากันขี่เรือไปเก็บแมงไม้เนาะโอ้แต่ว่ามันยังบ่ทันได้เข้านาเทื่อทุกคน นี่ อันนี้ถ่ายแบบแคมๆเหือนองรถเนาะยังบ่ได้ทันลงไปท่าน้ำเทื่อนี่เนาะทุกคน มันแรงน่ากลัวมากเลยทุกคน น้ำใหญ่มากเลยคุณนะ โอ้ ขึ้นในรอบหลายปีแล้วได้ทุกคน ซึ่งปีกายนี่มันก็บ่ได้ขึ้นนั่นเก่งปานนี้นะทุกคน นี่เนาะ แต่ว่าแถวนี้น้ำบ่ซัดเนาะแถวนี้ มันจะไปซัดเบื้องพูนมันเปลี่ยนแล้วน้ำแล้วเนาะ คือแต่ละปีมันจะทางมาใส่บ่อนดินน้องรถนี้ แต่ว่าปีนี้มันไปทางนั้นแล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นที่น้ำขึ้นเวลาฝนตกเนาะ คือสวนหญ้าของน้องรถทันคือที่ท่วมนั่นแหละเบิ่งนี้ เดี๋ยวจักหน้อยจะพาทุกคนลงไป นี่ น้ำขึ้นเยอะมากเลย คือฝนตกสองมือสองคืนละ อยู่แปะเหือนน้องรถอยู่หนองสระกระท่วมเนาะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวน้องรถจะพาทุกคนลงไปแถวสวนหญ้าแถวท่าน้ำเนาะว่ามันขึ้นส่ำใดละ อันนี้แม่นถ่ายอยู่แคมเหือนเนาะ นี่ ยังอีกประมาณห้าเมตรนี่แหละ มันจะขึ้นมาฮอดนี่เนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย อันนี้ทางลงน้ำสานเนาะทุกคน มาเบิ่งกันว่ามันขึ้นหลายส่ำใดละป้าทุกคน มันท่วมสวนหญ้าแล้วทุกคน พี่ มันขึ้นมาฮอดพี่แล้วเนาะทุกคน อ่า โอ้ <laughs> ใส่หมองวะ ป้าขึ้นไหวเอาแท้ว่าเนาะ สองมือหนึ่ง บ่เสาอีกนี่ย่านท่วมอยู่นานี่นะ ขึ้นฮอดพี่แล้วเนาะทุกคน
อยากลองมา
ย่านอยู่ ลิ่นอยู่บ่เศร้าเลยบัดนี้ พุ่นน่ะฝนยังตกมาเรื่อยๆ โอ้ทุกคนเอ้ย พี่น้องมันขึ้นมาฮอดวังพี่เลย ตะกี้บอนนี้เป็นทางย่างไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำท่วมมาแล้วทุกคน อืม อ่าหากระสามห้ามื้อเช้าในวันนี้
อ่าบ้านก็บ้าน
อันนี้ก็เป็นอันน้ำสานหลังจากฝนตกสองมื้อสองคืนเนาะทุกคน คือน้ำขึ้นแห้งเนาะ คือยังบ่มีท่าที่ว่าจะเซาเลยฝนนะ ถ้าฝนตกอีกคืนหนึ่งสองคืนอีกสองสามมื้อนี้รับรองว่า น้ำท่วมนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ เห็นเนาะ อันน้ำท่วมสวนหญ้าหมดแล้วงัวควายก็บ่มีหญ้าให้กินแล้วเนาะทุกคน มันขึ้นมาอยู่ถึงที่หมดละ นี่ บรรยากาศ อึบ น้ำท่วมสวนหญ้าหมดแล้วเนาะทุกคน งัวก็ไม่มีอะไรจะกิน <laughs> มันก็ขึ้นมาอยู่ถึงพี่เนาะ ท่วมหมดแล้วทุกคน คือฝนตกได้สองมื้อแล้วมันบ่มีท่าทีจะเซาเลย ถ้าว่ายังตกแบบนี้อีกสองสามมื้อนี้รับรองว่าท่วมนะคะ นี่ หญ้ากำลังงามเนาะ น้ำท่วมก็คือสิตายเนาะทุกคน นี่นะทุกคน ท่วมแล้ว ท่วมหมดแล้วนะคะ เข้ามาเบิดละ แต่ละปีบางปีปีกายนี่บ่ได้ท่วมเนาะ ท่วมซ้ำนี้แล้วมันก็ลง แต่ละปีถ้าน้ำท่วมท่วมหมดแถวนี้นะทุกคน เป็นแบบเป็นน้ำเลยนะ แบบพายเหือได้เลยนะ แล้วกาพากันมาเก็บอันโตแมงไม้เนาะ สวนหญ้าท่วมหมดแล้วทุกคน งัวบ่มีอันสิกินแล้วเนาะ พอดีปลูกหญ้าได้สองเดือน พอดีหากับปล่อยเข้าเทื่อหนึ่ง ส่วนแย่ก็ท่วมนะทุกคน ท่วมหมดแล้ว นี่ อยู่กลางนาก็เริ่มเข้าไปละ ตอนนี้ฝนก็ยังบ่หยุดตกเนาะ ยังตกเรื่อยๆ น้ำแดงมากเลย นี่ น้ำแดงมาก คือปีนี้มันฝนลิ่นไหวเนาะ คือเขาเจ้าหากระตกกาแล้วน้ำก็สิมาท่วมอีกแล้วทุกคน มันฝนตกไหว มันน่าจะเป็นแปดสองหนเนาะ ฝนจะตกไหวแล้วกัน บัดเขาเจ้าสิดำนานะ พัด พัดบ่มีฝนเลยทุกคน มันข่วงขนาด อันนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนฟ้าคะนองพายุเข้าอยู่ที่ล่องซานเนาะทุกคน คือแบบว่าน้ำซานมันกำลังขึ้นเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงถ้าฝนเสาร์เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาบอนนี้อีกเทื่อนึงเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะหมายมันไว้เนาะ ว่ามันอันมื้อนี้มันสิขึ้นหลายส่ำใด เดี๋ยวน้องก็จะเอาลักตัวนี้นะ เอาลักตัวนี้เป็น เป็นบอนลักเนาะ กับต้นไม้ตัวนี้เนาะว่ามันสิขึ้นมาฮอดพี่บ่ ถ้าขึ้นมาฮอดพี่ก็แสดงว่าน้ำมันขึ้นอย่างบ่หยุดเนาะ ตอนนี้ก็ ฝนกำลังตก ยิบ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 ลินแต่มืดมือมืดคืนเลย แบบ หาซ้ำเก่าเลยนะ แบบบ่มีท่าหยุดเลย ทุกคนเบิ่งเบิ่งน้ำอยู่ทางฝั่งนั้นไหลนะ ซัดขนาดเลย แบบขี่เหือผายนี่คือสิบ่ได้แล้วเนาะ ต้องได้ใช้เหือจักร ช่วงนี้ก็ช่วงป่าขึ้นเนาะ อยู่ที่ล่องซานป่าทึกแห้งเนาะช่วงนี้ มาถ่ายให้ดูอีกที คือทางนี้ไปบ่ได้แล้วเนาะ ถ้าไปก็ต้องได้ใช้เรือ น้ำกำลังเข้า เออ อันนี้ก็เป็นท่าน้ำที่เฮาย่างลงตลอดเนาะ ตอนนี้ก็ย่างบ่ได้แล้ว คือไปสวนหญ้าก็ไปบ่ได้แล้วเนาะทุกคน คืออยู่เหือนน้องรถมันขีมน้ำสานเลยนะทุกคน มันก็เลยว่าน้ำขึ้นมาหลายๆก็เลยว่าเป็นตาย้านเนาะ คือแต่ว่าอยู่เหือนน้องรถนี้มันสูงกว่าหมู่ได้ คือมีปีหนึ่งเนาะที่หลายปีก่อนเนาะ ซึ่งนี้เคยน้ำท่วมบ้านเนาะ แล้วก็แต่ว่าบ่อนเหือนน้องรถนี้บ่ท่วมเนาะ เพราะว่ามันสูง ก็ฝนดินคือจั่งซี้แหละเนาะ แต่ว่าปีนี้หวังว่ามันสิบ่เป็นจั่งซั้นเนาะ ในรอบหลายปีโดนๆแล้วแหละ ตั้งแต่น้องรถยังน้อยเนาะ มันท่วมไปฮอด อ่า แถว แถวกลางบ้าน แถวพู้น แถวร้านขายเครื่อง แต่ว่าเรือนน้องรถกับบ่อนวัดนี่มันบ่ท่วม ถ้าท่วมอยู่บ่อนเรือนน้องรถแล้วก็คือแบบท่วมหมดบ้านเลยเนาะ เพราะว่าบ่อนเรือนน้องรถมันสูง จะพาทุกคนมาดูอีกฝั่งนี้นะคะ บ่อนนี้เลยเนาะ ใกล้ๆน้ำซานเลยทุกคน นี่เนาะ ยังอีกจะซ้ำนั้นมันก็ขึ้นมาแล้วเนาะทุกคน ทางนี้ก็จะเป็นทางวัด บ่อนนี้ นี่นี่ทุกคน บ่อนนี้ทุกคนสังเกตเบิ่ง โอ้ น้ำสานขึ้นแห้งเด้อทุกคนเบิ่งไหม ไม้ตัวนั้นนะ ไม้อันที่มันซี้ออกไปข้างนอกค่ะนะ มันใกล้จะขึ้นมาจำแล้วเนาะ น้ำแดงขนาดเลย แรงมาก น่ากลัวมากเลยทุกคน นี่ก็มาเหือนหลังเก่าเนาะ ซึ่งน้องรถบ่ได้มาหลายมือ คือฝนตกสองสามมือน้องรถก็เลยว่ามาเบิ่งน้ำสานเนาะ ก็คือน้ำท่วม น้ำกำลังขึ้น คลิป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ น้องรถจึงขอตัวปิดคลิปก่อนเนาะทุกคน <laughs> อย่างใดก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องน้อง Lodjana Longxan ด้วยเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศหลังฟ้าฝนตกเนาะ น้ำกำลังขึ้น อันนี้ก็เป็นยามฝนตกอยู่ที่แม่น้ำสานเนาะทุกคน ถ้ามันขึ้นหลายหรือว่าลงจังใดเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ